วัสดีค่ะพบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะตอนนี้นิกกี้ค่ะคุณแม่มารอรำนิกกี้มานี่ลูกมา มาหาแม่เร็วมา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  มาเร็ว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  อ่ะมาลูกมา มาจับมือหน่อยจับมือหน่อย ลุงจิมไปไหนวันนี้นะ ลุงจิมไปไหนนะ ลุงจิมไปไหนนะน่ารักนะคะนิกกี้ไม่เคยทำอะไรแม่เลยแค่ได้ยินเสียงก็ต้อนรับคุณแม่แล้วค่ะนะคะ น่ารักสุดๆเลยเอาเอางับแมงวัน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  ไหนเอ่ยไหนเอ่ยเอาเอาน่ารักลูกกินข้าวหรือยังวันนี้นะฮะ เดี๋ยวค่อยกิน เดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวค่อยกิน แม่ก็ยังไม่ได้กินเหมือนกันเพราะว่ายังไม่ได้นึ่งทอดข้าวเลยสุกเมื่อกี้นี่เราก็ มารำก่อนนะคะนี่ อะไรลูกอะไรอ้าดูค่ะดูค่ะทุกคนอ้อนใหญ่เลยอ้อนใหญ่เลยนะคะเดี๋ยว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 แม่ให้ เดี๋ยวแม่ให้กินกินอะไรนะนิกกี้จะกินอะไรเนาะ มาแล้วนิกกี้มาแล้วลูกมาแล้วมาแล้ว มาแล้วไม่ต้อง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  ต้องเลยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแม่แกะให้มาลูกมา เออได้กินแล้วได้กินแล้วเอาขนมก่อนแม่ก็ยังไม่ได้กินเหมือนนิกกี้นั่นแหละ อ่ะลูกอ่ะ เออกินก่อน เอาทำไมไม่กินลูก กินก่อน นี่ อ่อนดีอ่อนดีนี่มีไส้ด้วย เออ กินกิน กินประมาณสักสองห่อ ก็น่าจะลองท้องได้แล้วนี่ เพื่อลุงจิมมาเอาอย่าเลีย กัดเลยเฮ้ยมันหวานหรือเปล่า อ่ะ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  อันนี้กี้อ่ะ อาย ไม่กินแล้วค่ะหวานน่าจะหวานไม่ชอบ มาลงมา นิกอย่าทำแบบนั้นอย่าเอียงข้าง แอลแสดงว่าไม่กินนะเนี่ย ไม่ชอบใครทุกคนไม่ชอบนะคะอันหวานหวานนี่ รู้แล้วว่าไม่ชอบ <laughs> เอ้ย เอ้ย ไม่กินก็ไม่เป็นไร แม่ก็จะวางไว้นี่เด้อ มาลูกมา เอายาอ่อนนี่เอากินกินมาน้ำนี่ นิกกี้น่าจะไม่ชอบหวานค่ะทุกคนนะคะนี่ น่าจะไม่ชอบหวาน อ้าวลุงว่ายังไงนะเมื่อกี้นี่ ได้ยินลุงพูดแวบๆเมื่อกี้นี่
ทดเวลา
มีน่ะกลัวแท้ๆย่าและเจนและแอดมิน
จ้า
ตอนนี้เลิกงานหกโมงแรงแล้วตอนนี้นะล่ำแล้วก็พอดีเลิก
โอ้โหลุงบอกแล้วนะคะบอกให้แอดมินทดเวลาเลิกงานหกโมง
กันไม่เคยพันได้เธอ
แล้วมันจะเป็นอะไร
กันไซโทผ้าคือของยาอาชีนะ
เดี๋ยวขั้นน่ะก็จะเกลืออยู่บ้าน
ผ้าก็จะไปที่เรือแล้วได้วันนี้
โอ้ยนู่เจ้าคือผมคักแถวนี้
ผู้บ่าวผมแดง
คือว่าเอาสีเขียวใส่บงกลางมันอีก
จะได้ย่อยแล้วนะนะอยู่ขันมาเบ่งนะนี่
ก็เหลือ ได้แล้วย่อยนี่ได้ละ
เดี๋ยวเลย เอาเสื้อนะ ย่อยเพื่อนนะน้อง
โอ้ยอย่างเนาะไปดูก่อนไปดูก่อน ฮะ โอ้ข้าวต้มบ่จ๊ะใครทำคะนี่
พากันทำเมื่อวานนี้
โอ้ข้าวต้มใส่ใส่กล้วยบ่ค่ะ
ใส่แต่กล้วยอร่อยมาก
โอ้ยอันนี้ข้าวต้มบ้านเราเลยเนาะข้าวต้มโบราณเหมือนบ้านแม่อยู่บ่
จ้า ข้าวต้มโบราณเลยค่ะ ไม่ใส่อะไรเลย
เอาไป เอาไปทำไอ้นั่นก็ได้นะนี่เอาไปตัดตัดตัดแล้วก็ใส่มะพร้าว
ใช่เป็นข้าวต้ม
เออ
ขายข้าวต้มเหรอครับ
หัวงอก
ข้าวต้มตัด
จ้า
กิน
อันนี้ข้าวต้มข้าวต้มโบราณ
มากินเลย
กินเลย
อ๋อเป็นข้าวต้มโบราณ
ใส่
กิน
เนาะ
เฉพาะเอ่อไอ้นี่
เลยจ้าอืม อืมใส่เฉพาะกล้วย
กล้วย
ใส่กล้วยอย่าง
ดูกล้วยดิดู
กับข้าว
เดียว
กล้วยอร่อยมากนะ
นี่นี่กล้วยกล้วยกล้วย
กล้วยแดงจัดเลย
อืม กล้วยแดงแดง
ปาดกล้วยใจแดงเนาะ
ใจแดงอร่อยเด้
คักหลาย
อันนี้ใครเป็นคนทำครับ อ๋อ
แม่บุญถินก็อะไรมาคะแม่บุญถิน
บ้านไทยบ้านหอบเผื่อมาก
ของกัปตัน
มาอีกแล้วลิ้นจี่ของ
สองถุงบอก
ของพายกัปตันบ่
อ๋อมีลิ้นจี่ผมด้วยเนาะ
เออ
โอ้กัปตันหมานแต่เช้าเชียว
ของไอ้โกโกไลบอกว่าให้กัปตันสองถุง
อืมกัปตันสองถุงนะจ๊ะกัปตัน
ตั้งแต่เมื่อวาน
ของกัปตันสองถุงเนาะ
จ้า มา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 
ครับ
กัปตันเลือกเอาเลย
อันนี้มันแตกชิมดูได้ถ้าจะจะชิม
อ๋อไม่ต้องชิมก็ได้ครับ
นี่ค่ะตอนนี้นางรำมาแล้วนะคะ มาหลายท่านหลายคนแล้วค่ะนะคะนี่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  บรรยากาศเช้าเช้านางรำยี่สิบสี่นางรำ
คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะนางรำ
นี่นะคะ
เข้าไม่ได้นั่งร่ำน้ำเขา
ยี่สิบสี่นางรำ แม่บอก
เยอะแยะมากมายเลยค่ะกำลังมารวมทั้งแม่ด้วยนะคะยังไม่ได้ไปเข้าแถวกับเขาอยู่ สวัสดีจ้า
กดไปสงครามวัน ไปสงครามสวัสดีแม่สวัสดีครับ
นี่นะคะมาแล้วยูทูบใหม่เรา
สวัสดีพี่ราน
เอาเอาไปตาก
นี่นะคะคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะเดี๋ยวคุณแม่ก็ไปขอเอ่อ เข้าแถวก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะคลิปหน้าค่ะ ช่องแม่ออฟกกอกต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่ช่วยนะคะดูคลิปแล้วก็ดูโฆษณาที่ไม่ข้ามโฆษณาขอบคุณนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ